เมื่อน่ะขึ้นไปไปฆ่าในงานนั่นน่ะ ขึ้นต่อบ่ได้คือจังหวัดต่ำๆหนึ่ง สวัสดีท่านผู้ชมสบายดีสบายดียามแรกพี่น้องจ๋าว่าจะพาเด็กๆไปเอาดอกสะเดาอีกแล้ว
สบายดี
สบายดี
สิขึ้นได้บ่ฮะนี่ เมื่อน่ะดีแต่อำมาลามาขึ้น ต้นเก่าเลยพี่น้องมันสีอันนั้นเบิดแล้วแป๊บเดียว เนาะ สะเดามันเป็นบ่ได้ดนเด้ มันเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เมื่อแก่แล้ว ดอกบาน กันดอกบานแล้วเขาเจ้าบ่กิน แต่ว่ามันมีสองต้นโอ้ยกาแฟ แต่ว่าต้นนี่นะบ่ค่อยได้กิน เนาะ บ่ค่อยได้ตัดงามมันเลยสูง สิขึ้นได้บ่ฮะเนี่ย ว่าสิเอางา งาลุ่มแล้วมื้อนั้นมันดอกน้อย เมื่อคืนไปยังเขียดได้อยู่บ้าน ได้บ่เขียดน้อยหรือเขียดใหญ่ ต้นสะเดาท่านผู้ชม
แม่ทำไม
แต่ว่าในนาบ่มีเมื่อก่อนมันมีหลายต้นเด้ตามให้นา เพราะมันต้นใหญ่แล้วเขาตัดถิ่มเนาะ แม้ให้นานี่ก็มีเหลือเนี่ยแค่สองต้นอันนี้มันสองต้นนี่พี่น้อง แต่ว่าอยู่หน้าบ้านมีอยู่ต้นหนึ่งแล้วก็อยู่สวนอ้อยมีอีกต้นหนึ่ง เนาะ ผักกระเดาบ้านเฮาน่ะบ่ได้ปลูกมันเกิดเองมัน สิขึ้นได้บ่ นี่ ขึ้นงาน เมื่อน่ะอามาลาขึ้นไปห้านอยู่ฝ่ายสุดพุ่นน่ะเนาะห้านลงมาสี่หางา แต่ว่า เพิ่นเอาไปลวกแล้วเพิ่นเอาไปใส่ซ่องฟิตไว้ นี่งานนี่อ่ะเพราะว่าสิตัดงานนี้งาต่ำๆนี่ งาอยู่เทิงมันขึ้นบ่ได้มันสูง เออ นี่ท่านผู้ชม แค่จริงอย่างที่ต่ำมันก็มีเด้ นี่นี่ แต่ว่าอันนั้นมันก็ขึ้นบ่ได้เพิ่นขึ้นได้แต่ฮอดหัน นี่อ่ะอันนี้มันก็อันนี้ ลองเบิ่งบ่มีสิขึ้นงานนี่
ว่าจะได้ขับตอน
เปอันนี้ก็ลุงเลิศเอามาผูกไว้ตั้งแต่ยามนาพุ่นนี่
แล้วมาเผาตะกร้า
เพิ่นว่าเผากล้ามันมาผูกไว้ ยับออกเหรอ บ่ขึ้นมาบ่มอน แท้จริงมันมีมดแดงเด้แต่วันนี้มันบ่ล้มพี่น้อง อยากลาบเป็ดลาบเป็ดกับดอกสะเดา
ปอชั่วโมงเดียว
มดแดงคือลายละมอน
เป็นกี่กันใช้ต่ำๆนะคุณ
นี่ เรียบออกที่ตัดนี่ ตัดแล้วจับไปให้กล้องมึงเด้อ นี่อ่ะ นี่นี่ เออ กำลังพอดีกินซ้ำนะ ดอกสะเดา
อือฮึ
โอ้ยจะได้ค่อยสิขึ้นได้มอน
อืมหัวหน้าใส่ขึ้นเลยหัวหน้า
มันขึ้นต่ำๆพอขึ้นมาแล้วมันขึ้นสูง
แปลงร่างเหมือนกับแก่โลด
มัน
แก่ไอ้โตห้าวซาก
ง่ายๆขึ้นเฮ็ดมือเหนียวๆ เอาแกเอามาฟันนี่
มดแดงหลายเด้อมื้อนี้อ่ะ
น่าจะทันละ
คือจะว่ามันสิหักนี่ แต่ง่ายที่ง้อยนี่
โอ้โห
หักก็คือจะอยู่ในคาของ
กินแบบกินไป คือเขาจะมึงแทงขาหักแล้วเขาจะอีกเลย มันจะซัดเบี้ยคือมันบอกว่า
อันง่ายนี่อันดอกมันยังอ่อนเนาะ
เพียงแต่มันหาจุดอ่อนอยู่แล้วก็
ดอกมันยัง
เอาบีมัน ใช่นี่ถ้ามันแดงกัดนี่ ทรมานค่ะ
โอ้ย
กัดบอลอื่นไปเจ็บมันกัดไปเรื่อย
พ่ออีเด้อ
ว้าว
น้ำหนักคน
คือนั่งเบิ้งกันนั่นนะ
อำมาลาห้อง
พี่เอาข่อยกับบรินัก
มาพี่เอามาละ
หล่อแล้วว่า
โอ้ยบัดงานนี้มันหักมันสิ มันสิดีดนี่ โอ้ย
นี่
ตายแล้ว <laughs> มันจะดีดตก
แล้ว อันนี้ก็เดียวเดียว
เอ้ย
มันไม่ร่วงซะด้วย
ง่าสะเดาด้วยเนี่ย
มันไม่ร่วงนะด้วย แท้มันจะตกอีกเหรอ โอ้ โอ้
ตกนะแม่
มันค้าง
เอามางัดง่าไว้อยู่
อ่ะยังขาด โอ้ มันสั่นเลย
ง่าสะเดา โล่งอก
สั่น
ฉันนั่งจะบริเป็นผู้เคย
มันจะ
เบิ่งนะคือต่ำๆหนึ่งเนาะไอ้ชาย
เอาให้มันเป็นแบบนี้
บ่ฮานจะเทื่อแหละมันสูง
บ่ แม่เบิ่งทางลงนี่นะมันใจคือต่ำๆ มันเดือนลงมามันคือกะ
งานในได้สมอเทนไหน
น่าจะ ถูกกัดหลัง มันก็ดี
เท้าฮานมันก็สิต่ำเด้ มันบ่ได้ตัดจักเทื่อ แต่ว่าแต่ว่างานี่นะยังอ่อนอยู่ งาอื่นน่ะดอกเริ่มบานไปแล้ว
ต้นพุ่น ต้นทั้งไหนก็ว่าบุคคล
แนมขึ้นมาก็จะ <laughs> ขึ้นมาทำนี้ยังว่าสูง
ไอ้ เอาเงินไปซื้อมันก็มันดึงดึงให้หนาโดดลงโดด
สิตัดอยู่บ่งานี่นะ
โดดวิ่งมาดึง ขาปวด
ผัก โอ้ย
เตรียมกั้นใจนะคะ
เอ้ย เอ้ย พอได้เดียว
นี่ต้น
ถ้าง่ายทั้งนั้นมันเอา อันนี้มันอันนั้น
หมอนี่ง่ายนี่มันชูงมาทั้ง หมอนอก
มันขึ้นหักบ่ได้ เอาขึ้นโลด พอแล้ว ไม่ไหวหวาดเสียว
เดี๋ยวมาเตะ
เพื่อนหาลี โอ้
ลิงหรืองูเขียวเหรอ
มีง่ายแล้วหรือ
บอกว่าลิงหรืองูเขียว
เอามา มีจ้ะ
เอาผ้าเอาขึ้นมา
เอา
งูเขียวอะ
งูเขียวห้างใหม่ เอาไพ่ไปจุดจะฆ่าด้วยขวดน้ำมันเบนชินเลย จุดจึ๊ดงูเขียวห้างใหม่
โอ้ยกูคือสั่น
แล้วขึ้นเลย ค่อยๆหานะ
กูขึ้นแค่นี้กูก็สั่นแล้ว
โอ้แล้วขึ้น แล้วหอ เอามาเก็บได้
เออมึงมันถ่ายอะไรจะ เข่าขึ้นหน้า ปากขึ้นแล้ว พักกระดาลำสิปอ ไอ้ มีจุดประสงค์ว่าสิมาแต่งน้อง ไปขาดของ อยู่บ้านใด ลองแต่สุดทิมไว้ว่าสิใส่ สมหวัง งานกินดองก็เลยพัง เจ้าเป้าหา
ว้าย
ย พาลายเฮซี
อันฟังนี่นะเขาตอนงาตอนกิ่งมัน เนาะ คันเขาตอนสูปีนี่มันก็บ่สูงเด้ มันก็สิแตกกิ่ง ขึ้นสูงบ่ได้พี่น้อง มันค้ำงานั่น แท้จริงมดแดงก็หลายเด้ มือก่อนนางใส่สุดแดง มือนี้นางใส่สุดเขียว มันเริ่มสิแก่แล้วซุมมันเป็นก้อน
ติดหน้านี่กินบ่ได้นี่
อาทิตย์หน้านี่บานเบิดแล้วกินบ่ได้นี่ ใบเริ่มหลายดอกเริ่มแก่ แต่ว่างาที่บ่มีตัดอะดอกอ่อน
โอ้ดอกมันหักดอกมันแตกหมดเลยนี่นะ
มันสูงแล้วมันพาดลงมา
มันไม่แข็ง แขนไปเลย เฮ้ยบอกว่าว่าบ่เชื่อเอาโดดนั่นแหละ เราบอกสิ่งแย่ๆกับมึง จริงๆโดนนะ เราอยากโดนคนเดียวแล้วมา
แต่ว่าถ้าคนบ่เคยขึ้นนี่ขึ้นไปแล้วมันคือจะว่าแนมลงมาน่ะ สูงสูงหวาดเสียวขาสั่นยอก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  สะเดาต้นนี้สูงเพราะเขาบ่ค่อยได้ตัด ตัดแต่ทั้งลุ่มด้านบนบ่ได้ตัดจากเทื่อ แต่ว่าต้น คนละต้นในต้นนี่นะตัดแล้วเนี่ย ยังเหลือแต่ปลายสอง สองงาสองกิ่ง
โอ้ยเมื่อยเด้อชู
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ผู้ชายสี่ห้าคนเลี้ยวเบิ่งผู้หญิงตัวน้อยๆขึ้นต้นไม้
บ่แม่นเฮา บ่อันนั้นบ่เป็นผู้ชาย
ลูกหลานก็ขึ้นบ่ใกล้
ฮึมบอยอ่ะ
นี่งานี่ก็งาพอมันเอา เหงามันลง
พอแล้วขั้นคัดตัดก็ตัดงานลุ่มมางานน้อยๆนะ
นะตัวนางงาม คุณน่าเห็นตัวนางงาม
ง่ายหน่อยใช้
สั่นแล้วพอแล้ว หรือว่างานในมือก็สิตัดบ่
มันลงไปตัดงาตัวนี้เฉียว
เรื่องเขาเรื่องนางอันตัดไปใส่ตู้แช่ไว้ มื้อนั้นอ่า กะละมังหนึ่งพุ่น
เฮาอะเข้าอยู่เรียกพันหมา พัน
แต่ของบ่มีตัดเนี่ยมันยังดอกน้อยอยู่
เรียกที่จะบอกกันที่
เนาะ
ใช่เรียก
นี่ อันนี้มันดอกยังน้อยอยู่
ไอ้ที่ซึ่งจะว่าเรียก เรียก ใช่เรียก
เบิ่งแน่
เฮาใช่เรียก
ดอกยังน้อยก็มี
เรียกนะ เรียกไฟว่าหมา
มันน้อยก็น้อยโพด
เส้นดีแล้ว
เนาะผู้ใดที่มักกินสะเดาพี่น้องเขาเจ้าว่ามันมีสรรพคุณหลายเด้ อืม พวกขมขมขมเป็นยา หวานเป็นลมขมเป็นยา มันยังอ่อนงาเนี่ย มาเบิ่งดู นี่เบิ่งแน่พี่น้อง แต่ละงาก็บ่คือกันงานที่อันนั้นเป็นก้อนผัด แก่อันนี้ค่อนข้างอ่อนเนาะ ดอกน้อยๆกำลังเป็นกระปุ่มกระปุ่มคือสามารถกัดกินได้เบิดเลยเนี่ย ลวก ส่วนใหญ่เขาจะเอาไปกินกับป่นกับลาบ เนาะลาบเป็ดลาบ
ซิมดูต้นนี้กับต้นนั้นอันเดียวกันจะคมกัน
เนื้อลาบเนี่ยก็ได้ มันอ่อน
ที่มึง เป็นไง ขึ้นไปแล้วกัดเลย
อย่างก็
โอ้ยนี่
ทีมเบิ้งต้น
แล้วที่มึงว่ากระเดา
อันงานี่มันจะแก่เด้แต่ว่าแก่ก็ยังกินได้อยู่เนาะ คันดอกบานแล้วมันกินบ่ได้มันแก่มัน แข็งแต่ว่าดอกโอเคอยู่นี่
เดี๋ยวเขาที่ทำอะไรคม
มันบ่ได้คม
แต่ใบมันจะแก่แล้ว
คม หวานสุดๆเลยว่ะ
โคบัง กินบ่
เข้าไปล้นไฟ
หวาน
สิลงได้ปะชู
มันหวานเป็นลม
ก็ได้เอาไปลวกก็ได้
แค่นั้น
บ่
มันคมเป็นแค่นั้นอ่ะ ต้องคิดว่าแค่
เจ้าก็จับเครือนี่แล้วก็ย่างตามเครือลงมาเลยลูก
อันนี้ตัดลงมาสี่งาหางา
ไปเบิ่งกันแล้วพี่น้อง
มันจะตุยังเนาะ
บ่รอด
กระโดดกระโดดเต้นอะไรคนที่แคนลงมาหมดละ ไม่คิดทะลุ
โย่ ของแท้ว่า
ของแท้
<laughs>
ลง
ไว้บังแล้วลองหัวผ้าเนาะท่านจะบริจาค
ลงแล้วคือไง ลง ข้าวมันเสียที่ลงในในต้นหนึ่งเต็ม
ย่างขึ้นตามเครือมันนี่
ต้องการมาขวด
แล้วถ้าย่างขึ้นตามเครือมัน
ยังอยู่ในหัวอยู่
อยู่บ้านบ่มีนะมันหลายพี่น้องดอกสะเดาเขาเจ้าบ่ได้หวงดอก
อุ้ย
เสียไปกินไปขายก็
มื้อหน้าจะไปเอาไหนซื้อมันบ่คมชุ
เฮากินน้ำบ่ทันมันก็แก่อันนี้ก็อาทิตย์หน้ากินบ่ได้แล้วเนี่ย เนาะ
ทำทัน
หลายคนก็อยาก หลายคนก็สะอ่อนพี่น้องบ้านเฮาน่ะมัน
เหยียบลง
มันมีแล้วมันก็บ่อยากเด้ บ่อนที่เขาเจ้าบ่มีแล้วเขาเจ้าก็อยากเนาะ อิหยังก็ตาม งาสะเดากิ่งสะเดานี่มันพลอยมันเป็นไม้กรอบ มันพลอยมันบ่คืองามะขาม แค่ตัดลงมากิ่งเดียวกับ หลายแล้ว ถือกระตามาเต็มมาเด้นะ
ห้าสิบใส่
ถ้าเฮาตัดสู่ปีมันก็สิ บ่สูง
ต้นนี่คือว่ามันเป็นช่องเทือกช่วงหันกระปิ
เอาคิดว่า
ปีที่แล้วนี่มันเป็นสองรอบ มันเป็นก้อนโมละพอหลามันเป็นอีกรอบ แต่ว่าปีนี้มันเป็นหลานบ่เป็นสองรอบ
คือเอาตาหน่อย
มดแดงก็หลายเด้บ่ว่าต้นใดถ้าเป็นต้นสะเดาอะมดแดง มดแดงมักอยู่ แต่ว่าซ้ำนี่ก็บ่ถึงกับว่าแก่พี่น้องเนาะก็ยังกินได้อยู่กับผู้ดี ถ้าดอกบานแล้วมันแก่ เต็มกระตาแล้ว อืม
อันนี้ยังไม่แก่พี่น้องนี่ถ้าแก่ก็มันสิแบบนี้คล้ายๆมันแก่แล้วนี่
แก่ก็บ่แก่อันนี้มันยังอันนั้นถ้าดอกบานนะมันกินบ่ได้ ตัวของบ่มีตัดเนี่ย ยังอ่อน ไม้มันฟืนมันเอาไปลงเตาได้
ยี่ลื่นสิป้อยชู แล้วจังจูด
ตัดไปเฮ็ดพื้นดังไฟอันยามหนาวนี่ล่ะ
เอาคือหล่น
เต็มกระตาแล้วไปหาแนวมาใส่โลด
วางไม่ได้ เอาไปวางกับตา
โจรสวดกระตา กินกับก้อยกุ้งก็แซ่บ
พอแล้ว
พวกลาบพวกก้อย
มันอันนี้มันจะ
ปะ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 พี่น้องจ๋ามานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้เมื่อแล้วท่านผู้ชม
สบายดีสบาย
สบายดีเก็บเอาในยอดนั้น
ก็เมื่อมัน
สะเดา ยังหลายอยู่บ่ฮู้ว่าสิได้มาเอาอีกบ่ยามมันแก่ก่อน
มันส่งเครื่องปลูกไปเลยเจ้มันแต่บ่อนเขาเจ้าเฮ็ดทางเด้